ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่เวลาคุณเข้ามาฟังคลิปของ Channel Mommy Tee News นะคะ อยู่ข้างล่างคลิปนะคะ ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ เพราะจะได้อัปเดตข่าวสารเวลาที่มีข่าวใหม่ๆนะ แค่นั้นง่ายๆ ข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ ทุกท่านค่ะ พบกับช่อง Mommy Tee News นะคะ มาเจอกันก็จะมีข่าวสารดีๆ มาอัปเดตให้ฟังเป็นประจำเลยนะคะ คลิปนี้นะคะเราอยู่ที่การช่วยเหลือไร่ละ ห้าร้อย รอบ สอง นะคะ ที่ทางรัฐบาลนะคะได้อนุมัติแล้วก็ได้เริ่มทยอยโอนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ หกสี่ มาแล้วนะคะ แต่ว่าเราจะไม่ได้พูดถึงเฉพาะการเยียวยานะ เพราะทุกคนก็รู้อยู่แล้วในการโอนไร่ละ ห้าร้อย รอบ สอง ครั้งนี้นะคะ แต่คลิปนี้นะคะเราจะมีคำแนะนำดีๆจากธกสนะคะ แนะนำในการเช็คเงินยังไง ใช้เงินยังไงนะคะ แล้วก็แนะนำการเข้ามาใช้บริการของธกสรวมไปถึงคำถามที่หลายคนแบบกลัวมาก คือทุกคนอ่ะพอเงินได้มาจะรีบไปกดออกมา เพราะกลัวโดนยึดบ้างนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเรามาฟังจากธกสแนะนำเลยว่าธกสแนะนำอย่างไรนะคะ เราจะได้รับความรู้ที่ถูกต้องนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามข่าวกันเลยค่ะ จากการตรวจสอบเช็คนะคะ เงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ ห้าร้อย รอบ สอง ตามโครงการสนับสนุน ค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต หกสามทับหกสี่ กันอย่างต่อเนื่องนะคะ ทางธกสก็ได้ประกาศทยอยโอนเงินดังกล่าวเข้าบัญชีนะคะ เริ่มตั้งแต่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ไปเรื่อยๆ จนถึง สามสิบ เมษายน หกสี่ เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าใครยังไม่ได้ก็อย่าเพิ่งตกใจนะคะ มันยังไม่ได้หมดเขตเขาจะเริ่มทยอยโอนไปเรื่อยๆโดยตามมติคณะรัฐมนตรีนะคะ เมื่อวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ ซึ่งเสนอโดยกระทรวงพาณิชย์นะคะ เห็นชอบให้ธกสเนี่ยได้ดำเนินโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการ ก็คือคือทำการโอนให้ชาวนานั่นแหละนะคะ เขากำหนดให้ธกสซึ่งเงินสนับสนุนเงินให้เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนผู้ปลูกข้าวนี้นะคะ เขาได้กำหนดอัตราไร่ละ ห้าร้อย บาท สูงสุดไม่เกิน ยี่สิบ ไร่หรือไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทต่อครัวเรือนนะคะ ทั้งนี้นะคะ สาขาธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรในต่างจังหวัดเนี่ยเขาก็ได้มีประกาศอย่างชัดเจนนะคะ ได้นัดหมายเกษตรกรนะคะในการที่จะไปรับเงินนะคะ ไร่ละ ห้าร้อย บาทรอบสองนะคะ ซึ่งขั้นตอนเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ ห้าร้อย บาทรอบสองนี้นะคะ ธกสเขาประกาศดังนี้นะคะ ข้อหนึ่งเลยนะคะ ผู้ที่ไม่ประสงค์จะถอนเงินนะหากอยากแค่ทราบจำนวนเงินที่ได้ คืออยากเช็คแค่นั้นแหละว่ามันได้ไม่ได้นะคะ เพียงนำสมุดบัญชีเงินฝากไปปรับกับตู้ปรับสมุดบัญชีของธกสได้ทุกสาขาในประเทศตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คือไม่ต้องเข้าไปถึงในธนาคารก็ได้นะคะ แค่ไปเช็คที่ตู้นะ สำหรับใครที่ไม่มีแอปพลิเคชันนะคะสองค่ะ สำหรับผู้ที่มีบัตร เอ ที เอ็ม ก็สามารถตรวจสอบบัญชีและถอนเงินจากตู้ เอ ที เอ็ม ได้ทุกธนาคารเลย ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ซึ่งบางคนก็กังวลว่าถ้าเราไปกดต่างธนาคารมันจะเสียธรรมเนียมไหมนะคะ ไม่นะคะ มันจะฟรีค่าธรรมเนียมสำหรับสี่ครั้งต่อเดือนนะคะ แต่ว่าก็คือเราสามารถไปกดของธนาคารอื่นได้แต่ไม่เกินสี่ครั้ง ในกรณีที่แค่ต่างธนาคารแต่ในจังหวัดเดียวกันนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไปเปิดบัญชีต่างจังหวัดกันอันนี้ก็จะเสียค่าธรรมเนียมตั้งแต่ครั้งแรกนะคะ สาม ค่ะ ผู้ที่ไม่มีบัตร เอ ที เอ็ม นะคะ หากต้องการถอนเงินต้องนำสมุดบัญชีเงินฝากไปดำเนินการถอนเงินที่ธกสนะคะ และขอความร่วมมือให้มาดำเนินการตามวันเวลานัดหมาย คือสำหรับกรณีที่ใครไม่มีบัตร เอ ที เอ็ม ต้องการมาถอนที่ธนาคารเนี่ย แต่ละธนาคารเขาก็จะมีประกาศว่าจะต้องให้แต่ละหมู่บ้านเนี่ยไปถอนวันไหนเพื่อไม่ให้แออัดกันจนเกินไปนะคะ ข้อสี่นะคะ ธกส.ขอความร่วมมือทุกท่านเลยนะคะ ให้ ปฏิบัติตามการป้องกันโควิด ก็คือจะต้องใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งที่มาใช้บริการนะคะ ข้อห้านะคะ ธกส.ขอเรียนให้ทราบว่าเงินโอนเข้าบัญชีของท่านแล้ว ท่านสามารถเบิกถอนเมื่อจำเป็นต้องใช้จ่ายเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องรีบถอนตามที่กำหนด และเพื่อความสะดวกนะคะ ธกส.ขอเชิญชวนนะคะ ให้ท่านเนี่ยมาเปิดแอปพลิเคชัน A-Mobile หรือ เอส เอ็ม เอส Alert เพื่อให้แจ้งเตือนเงินเข้าออกทำธุรกรรมอื่นๆ ทั้งได้ข่าวสารต่างๆจากธกส.ทางโทรศัพท์มือถือของท่านได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ ที่ธกส.เขาแนะนำอย่างนั้น เพราะว่าเขามองว่าบางคนเนี่ยคือมีโทรศัพท์ แต่ไม่ใช้โทรศัพท์ไม่เป็นประโยชน์ คือเดี๋ยวนี้นะคะเขามีแอปพลิเคชันเขามีลิงก์ต่างๆให้เช็คเงินจากธกส.เยอะแยะมากมาย ถ้าใครทำไม่เป็นนะคะ ก็เนี่ยค่ะดูคลิปหลังๆของ Mommy Tee News ได้ลงไว้นะคะในการเช็คเงินต่างๆของธกส.นะคะ แล้วให้ลูกหรือหลานเนี่ยลองทำให้ก็ได้ค่ะ
ถ้าใครนะคะที่อยากฟังข่าวจริงกระชับเข้าใจง่ายแบบนี้นะคะ ง่ายๆค่ะ เพียงแค่กดติดตามและสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ